มาดูกันต่อครับ กับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked รุ่นใหม่ล่าสุดของอเมริกาใต้ที่มีชื่อว่า CG 160 Titan นี่คือสปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือยขนาด 162.7 cc Single Overhead Camshaft 2 วาล์วไม่มีหม้อน้ำครับ นี่คือสปอร์ตที่เน้นการใช้งานออกแบบเรียบง่าย แต่ให้ความคมเข้มเร้าใจ กับดีไซน์ของชุดไฟหน้าและปีกครอบเครื่องยนต์ด้านข้าง รวมถึงดีไซน์ช่วงท้ายที่ให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยว และบาร์ท้ายแบบแยกชิ้น สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีดีไซน์ที่ออกแบบมาด้วย handlebar ทรงสูง ขับขี่ง่าย คล่องตัวในเขตเมือง แต่ก็แฝงไปด้วยความเร้าใจแบบสปอร์ตเปลือยรูปแบบใหม่ ดิสเบรกหน้าแบบ 3 ลูกสูบนะครับ แบบ Combined Brake System เป็นระบบที่มีการกระจายแรงเบรกนั่นเอง ชุดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอสี่เหลี่ยม โชว์ตัวเลขวัดความเร็วได้อย่างคมเข้มชัดเจน นี่คือความทันสมัยของ Honda CG 160 Titan นะครับ โดยมีพลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 14.9 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที และถ้าใช้น้ำมันเอทานอล 100%นะครับ อยู่ที่ 15.1 แรงม้า สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าถ้าใช้น้ำมันเอทานอลนั้นจะมีพลังแรงม้าที่มากขึ้นถึง 0.2 แรงม้าครับ และนี่ก็คือความโดดเด่นของ CG 160 Titan ที่ให้แรงม้าสูงสุดนะครับที่ไม่ธรรมดา อัตราเร่งความเร็วต่างๆ ก็ถือว่าเน้นการใช้งานในเขตเมือง ถังน้ำมันจุ 16.1 ลิตรนะครับขนาดใหญ่ โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ Diamond Frame นะครับหรือเป็นทรงเปลเดี่ยวขนาดใหญ่ ยึดกับเครื่องยนต์ได้อย่างแข็งแรงทนทาน ล้อแม็กหน้าหลังนะครับดิสเบรกหน้า แต่ว่าดรัมเบรกหลังนะครับนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่มีการออกแบบที่เน้นการใช้งานทั่วไป สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่านี่คือระบบดิสเบรกหน้าที่มี 3 ลูกสูบนะครับเป็น combined brake และก็มีบาร์ท้ายแบบแยกส่วน Aggressive Design Handlebar ทรงกว้างนะครับยกสูงขับขี่ง่าย และนี่ก็คือความสำเร็จของ Honda ในตลาดที่อเมริกาใต้ กับสปอร์ตที่เน้นการใช้งานขนาด 162 cc และถ้าหากว่า Honda จะนำรุ่นนี้มาขายในเมืองไทย ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda ที่อเมริกาใต้ครับ